มายังนะ เย้วู้ สวัสดีทุกคนเลย ฮัลโหลฮัลโหล อันนี้ฝากของแพงก่อนข้อแรกเนาะจำไว้ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยเป็นผลมาจาก vibration เป็นผลลัพธ์มาจาก vibe vibration นี่เข้าใจเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ชอบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็แค่เปลี่ยนอะไร vibration ง่ายๆแค่นี้เลยนี่เห็นไหมล่ะนี่คือสิ่งที่อับราฮัมฮิกส์บอกไว้เนาะผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกนะและที่สำคัญก็คือเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้จริงนะแล้วก็คุณครูก็สอนมาตลอดลูกศิษย์ก็ได้ผลลัพธ์มาตลอดนะเพราะนั้นใครไม่รู้ข้อนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าแก้ผิดจุดแล้วก็แก้ไม่ตรงประเด็นเนาะใครอยากเปลี่ยน vibration นะจะเปลี่ยนยังไงอะ vibration vibration ของพวกนี้ต้องฝึกนะฝึกยังไงโรงเรียนซอสเลยทางลัดเนาะใครอยากที่จะฝึก vibration ให้อยู่ในเขาเรียกว่าคลื่นแห่งความกระจ่างเนาะคลื่นของความมั่งคั่งร่ำรวยคลื่นของความชื่นชมยินดีเนาะก็ไป รักตัวเองให้มากพอนะเออไปฝึกฝนนะลูกนะเอ๊สวัสดีทุกคนเลยรักรักรัก จุ๊บจุ๊บจุ๊บฮัลโหล โอเคไหมเคลียร์ไหมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผลลัพธ์ของไว้เพราะนั้นถ้าอยากให้ทุกสิ่งมันเปลี่ยน คุณก็แค่เปลี่ยนไว้อย่าไปเปลี่ยนทุกสิ่ง ด้วยตัวของคุณเอง โดยที่คุณไม่ได้เปลี่ยนไว้งงปะ <laughs> ใครงงก็ต้องไปเรียนมาใหม่นะโอเคไหมเออไปเรียนกฎแรงดูดให้รู้เรื่องนะเออมีสอนเยอะแยะมากมายนะในหนังสือเสียงปลุกพลังนะเดอะดีวายนะมากมายก่ายกองนะลูกนะเย้สวัสดีทุกคนเลยวู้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  ฮัลโหลฮัลโหลอ้าว ไหนใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายด้วยฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วย เสียงได้ยินชัดเจนไหมชัดแจ๋วเปล่า เอออุ้ยเสียงชัดเจนอยู่นะ ชัดเจนแจ๋วแหววเลยเย้ ฮัลโหลไหนวันนี้มีอะไรจะเมาส์ไหมลูกมีเรื่องอะไรเมาส์ไหมวันนี้เราเพิ่งสอนกันในอะไรโรงเรียน ซอสโอ้โหแพงมากโคตรโรงเรียนซอสโคตรแพง โรงเรียนซอสเป็นอะไรที่ ปฏิบัติจริงนะแล้วก็อืม
แพงมาก โรงเรียนซอส
เป็นสิ่งที่เปลี่ยนวายของคุณได้อย่างแท้จริงโอเคไหมหลายคนไม่รู้ว่า
ใช่
vibration คืออะไรถ้าคุณยังมีคำถามนี้โคตรเอา
โอ
คือยุค้เก่ามากมายน้อง
จริงจริง
น้องหนู
จริง
เออ
คือคือต้องบอกว่า
เหมือนใช้ลมหายใจยังไม่รู้ลมหายใจคืออะไรคะอะไรแบบนั้นประมาณนั้น
อุ้ยแต่ว่าจะบอกว่าเรื่อง vibration ก็นี่ไปแล้วนะคุณครูเหมือนแบบ
อืม
ก็เป็นที่กล่าวขานของหลายๆคนไปแล้วนะแบบว่าเป็นที่รู้จักอ่ะเออจากที่แบบ
อืม อืมต้นตอมาจากไหนรู้ไหม
จากคุณครูเลยอุ้ยจากคุณครูมานานแล้วจริง
<laughs> ไม่มีใครพูดคำว่า vibration จะบอกไว้ให้เมื่อก่อน
จริงยุคนี้นี่คือแบบว่าทุกที่ก็คือพูดเรื่อง vibration เรื่องแบบอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
อืม แต่ก็ต้องรู้นะว่า vibration
เออ